ฉะนั้นวันนี้เราทุกคนนะ เราทุกคน มาถึงสถานบุญแล้วก็ต้องมีน้ำใจ มีน้ำใจอันเป็นบุญเป็นกุศล นะ เขาบอกมาวัดวันนี้ ขอให้มีแต่น้ำใจ ถ้ามาวัดวันตาย ก็จะมีแต่น้ำตา มาเพิ่มพลังบุญมาหนุนพลังใจ สร้างกุศลด้วยศรัทธา ทำปัญญาให้เกิด ขออนุโมทนาสาธุนะ แล้วแต่ศรัทธาครับบุญอยู่ที่ศรัทธาราคาอยู่ที่ใจทำบุญเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธา ขออนุโมทนาสาธุกับบรรดาท่านทุกๆคนครับ ขอให้ท่านทุกคนจงหมดจด ด้วยอานุภาพของบุญด้วยอานุภาพของกุศล นะบุญกุศลนั้น บุญ ที่ทำกรรมที่แต่งนั้นแบ่งยศศักดิ์ บุญหนักก็ได้ มีถึงที่สาม คนบุญรองมีเพียงสองยังมองงาม คนบุญสามได้เพียงหนึ่งก็ยังดี บุญไม่สร้าง ไม่